สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาพูดถึงเสียงที่วันก่อนมีคอมเมนต์ถามกันมานะคะ ก็คือเสียงคู่ที่เป็นเสียงคล้ายๆกับชอช้างในภาษาไทย แต่จริงๆแล้วไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวนะคะ ก็คือเสียง ch กับเสียง sh นะคะ เสียง ch เนี่ยจะเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่าครูเคยเป็นคนหนึ่งที่นายขำทุกครั้งเวลาออกเสียงคำนี้นะคะ C H E C K C H E C K ภาษาไทยออกเสียงคำนี้ว่า เช็คเช็คเอาไปเช็คดูซิไปทำยังไงนู่นนี่อะไรเงี้ยหรือเขียนเช็คอะไรเงี้ยครูอะก็เคยออกเสียงคำนี้ให้นายฟังที่อเมริกา แล้วนายก็แบบทำไมออกเสียงคำนี้ว่าแบบนี้นะคะ แล้วก็ครูก็เลยให้นายอะสอนคำนี้เป็นภาษาอังกฤษแบบ American English นายก็บอกว่าเสียง ch มันต้องสั้นมาก check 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 มันคือเท่านี้เลยค่ะ หลังจากนั้นวันนั้นเป็นต้นมาครูก็เลยจำได้ว่าเสียง ch มันจะสั้นกว่าเสียงที่เราออกเสียงกันภาษาไทยว่าชอช้าง เห็นไหมเวลาครูพูดชอช้างมันยังจะมีความยาวใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเสียง ch มันจะสั้นกว่าชอช้าง อ่ะ ฟังอีกครั้งนึงนะคะ check check มันแค่ ch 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 ก็คือกัดฟันแล้วก็พ่นลมออกมาเลย check check ch ch เท่านี้เลยค่ะ นี่คือเสียง ch สั้นกว่าชอช้าง ส่วนเสียง sh <laughs> ที่แบบไปแชร์นู่นแชร์นี่ เธอสมมุติอยู่ตรงไหนเธอแชร์โลมาซิ อันเนี้ยมีความใกล้เคียงกับชอช้างมากกว่าอีกนะคะอ่ะดังนั้นเรามาลองดูกันนะคะ เช่นคำว่าอะไรดีคำว่าแชร์แล้วกันเนาะเหมือนเมื่อกี้ที่ครูพูดนะคะ share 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 มันคือจริงๆเสียง sh คือเสียงเนี้ยคือเสียงที่แบบเหมือนเราบอกให้เขาเงียบอะออกนานเท่าไหร่ก็ได้ขึ้นอยู่กับเราจะมีลมเลยนะคะ เราสามารถจะลากเสียงขนาดไหนก็ได้ ถ้าสมมุติเราอยากจะลาก อย่างเงี้ย share share อย่างเงี้ยคือหมายถึงว่าเราแชร์เราแบ่งปันกัน แต่ถ้าสมมุติจะหมายถึงเก้าอี้ที่ครูกำลังนั่ง จะพูดสั้นๆว่า chair chair ฟังเทียบเสียงกันดีๆนะคะ เก้าอี้ chair chair ส่วนแบ่งปันจะเป็น share share ที่เหลือทั้งหมดเหมือนกันหมดเลยนะคะ แค่มีพยางค์หน้า ขอโทษ แค่มีเสียงหน้าที่ไม่เหมือนกัน สั้นๆ ถ้าเป็นเก้าอี้ chair chair ถ้าแบ่งปัน share share เห็นไหมคะ มันไม่ใช่ว่าครูแบบเสียงที่เหลือเนี่ย นอกจากเสียงข้างหน้าเนี่ยเหมือนกันหมดทุกประการเลยอ่ะ มาดูข้างหลังหน่อย ถ้าสมมุติว่าเป็นเสียงที่อยู่ท้าย เหมือนกับคำว่าดู watch เสียงนี้นะคะ tch ก็คือเสียงสั้นเหมือนกัน มันก็คือเสียงเฉอะนั่นแหละ แต่ถ้าสมมติเป็น sh อยู่ wash ที่หมายถึงซักล้างนะคะ ก็จะเสียงยาว อ่ะ มาฝั่งนี้ก่อนนะคะ watch watch เห็นไหมสั้นนิดเดียว watch watch แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นฝั่งนี้ ล้างซักขูนานเหลือเกิน wash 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 เป็นแบบนี้นะคะจำง่ายๆว่า ch สั้นมาก แต่เสียง sh ยาวมาก หมายถึงลากเท่าไหร่ก็ได้ถ้าอยากจะลากอ่ะแล้วก็อีกคำหนึ่งที่ครูเคยพูดไปแล้วตอนต้นเลยก็คือ check check I want to double check it I want to double check it Let me check it for you อะไรประมาณนี้นะคะ อย่าพูดเสียง ch แล้วยาวๆ เพราะมันจะกลายเป็นให้ฝรั่งหรือว่าคนต่างชาติ หรือคนที่เรียนภาษาอื่นไม่เข้าใจ อันนี้เรื่องจริงผ่านจอเลยค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะคะวันวิดีโอนี้ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปแล้ว บ๊ายบาย.